ลอสแอนเจลิสเตรียมระทึกอีกครั้ง หลังกรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐประกาศเตือนภัย ลมซานตาอาน่าจะกลับมาพัดแรงอีกระลอกในวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม คาดว่าจะทำให้ไฟป่าลุกลามขยายวงกว้างออกไปอีก ซี เอ็น เอ็น และ เอ พี รายงานว่าแคเรน แบรส นายกเทศมนตรีลอสแอนเจลิสออกมาประกาศเตือนภัยเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเตรียมความพร้อมในระดับเร่งด่วน รับมือลมซานตาอาน่าที่จะกลับมาทวีความรุนแรง ตามเวลาท้องถิ่นตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคาดว่าจะพัดด้วยกำลังแรงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอาจทำให้ไฟป่า แอล เอ ที่เหลืออยู่ขณะนี้ สาม จุดหลักคือ ไฟป่าพาลิเสด ไฟป่าอีทัน และไฟป่าเฮิร์ส ที่เริ่มจะควบคุมได้แล้วเป็นบางส่วน กลับมาปะทุและลุกลามรุนแรงอีกครั้ง ล่าสุดไฟป่าพาลิเสดซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุด ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า ห้าหมื่นแปดพัน ไร่ในช่วงเย็นวันจันทร์ โดยควบคุมเพลิงได้แล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไฟป่าอีทันซึ่งมีขนาดใหญ่รองลงมา เผาผลาญพื้นที่มากกว่า สามหมื่นห้าพัน ไร่ ควบคุมได้ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดยังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คน สูญหาย ยี่สิบสาม คน ทั้งหมดอยู่ในเขตไฟป่าพาลิเสดและอีทัน ด้านนายเดวิด อคูยา โฆษกสำนักงานดับเพลิงแคลิฟอร์เนียแถลงว่า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัย มีการเตรียมความพร้อมและเตือนว่าพื้นที่อันตราย ตอนนี้อยู่ทางเหนือและทางตะวันออกเฉียงเหนือของ แอล เอ และยังรวมถึงพื้นที่ที่ยังไม่ถูกไฟเผาเกือบทั้งหมดของลอสแอนเจลิส เนื่องจากฝนไม่ตกมา แปด เดือน และจะไม่ตกภายในเร็วๆนี้ ต้นไม้และหญ้าแห้งจึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ขณะที่ทางการลอสแอนเจลิสอาจขอให้สำนักงานน้ำและพลังงาน แอล เอ ตัดกระแสไฟในพื้นที่เสี่ยงไฟป่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ เพื่อลดความเสี่ยงจากไฟป่าในช่วงที่ลมซานตาอาน่าพัดรุนแรง จนกระทั่งวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ทำเนียบขาว ประธานาธิบดีโจไบเดน ประกาศให้เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อหัว โดยให้เพียงครั้งเดียว ทำให้โลกโซเชียลถึงกับร้อนระอุ หลังจากชาวอเมริกันจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์ โดยหนึ่งในนั้นโพสต์ว่าที่ให้ผู้ประสบภัยไฟไหม้ให้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แต่ให้เงินสนับสนุนสงครามยูเครนให้ที สองแสนล้านดอลลาร์ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วคิดเป็นเงิน สองล้านดอลลาร์ต่อชาวยูเครน หนึ่งคน ด้านโดนัลด์ทรัมป์คาดว่าจะมาดูพื้นที่ประสบภัยหลังสาบานตนรับตำแหน่งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้